สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนฝึกประสมคำที่มีสระไอไม้ม้วน และสระไอไม้มลายนะคะ มาเริ่มกันที่สระไอไม้ม้วนค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ จอ ไอ ใจ นอ ไอ ใน ดอ ไอ ได บอ ไอ ใบ สอ ไอ ใส ดอ อี ดี จอ ไอ ใจ ดีใจ นอ ไอ ใน นอ อา นา ในนา บอ ไอ ใบ ชอ อา ชา ใบชา สอ ไอ ใส ดอ อี ดี ใส ดี นอ ไอ ใน จอ ไอ ใจ ในใจ สอ อี สี ดอ ไอ ได สีใด ต่อไปจะผสมด้วยสระไอไม้มลายนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ปอ ไอ ไป หอ ไอ ไห รอ ไอ ไร ขอ ไอ ไข วอ ไอ ไว ปอ ไอ ไป หอ อา หา ไปหา ถอ ไอ ไถ นอ อา นา ไถนา มอ อา มา วอ ไอ ไว มาไว พอ อา พา ปอ ไอ ไป พาไป